โอ้โหทุกคนดู
เนอะ ถ้าเข้าไปหาซื้อแต่ถุงร้อนน่ะ
แรงเวอร์
ญี่ปุ่นมีนะ
ไม่พวกใน Shopee ก็น่าจะมีป่ะ
แรงเวอร์แรงเวอร์ แรงเวอร์
แต่เราก็เก็บถ้วยเนี่ย
ว้าว ดูไข่ที่ทุกคน โอ้โหไข่มันสีสวยงามว่ะเฮ้ยมันร้อนจริงๆอะ
ร้อนเนี่ย
ร้อนจี๋เลยอะ ร้อนแบบร้อนไปเลยอะ เหมือนน้ำ สวัสดีจ้า วันนี้จะมา เจอของเล่นใหม่ ไม่รู้ใหม่หรือเปล่า แต่ใหม่ของเรา เราเพิ่งเคยเห็น มันเป็นมาม่ากระทะร้อน ใส่น้ำเปล่าแล้วมันจะร้อนให้เลย นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าตานะครับ นี่มาม่าถ้วยร้อน ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อน
แออะไรแออะไร
พอเปิดมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ปริมาณนี่ก็คือเท่ามาม่าธรรมดาเลยนะจ๊ะ อืม แต่มันมีสองถ้วย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่น่าจะเป็นแบบเครื่องเทศเหรอ อืม
จะเป็นฉันมืดอ่ะ
นี่ อ๋อ ใส่น้ำร้อนลงไปในถุงนี่เลยเหรอ หรือแกะถุงก่อน
ไม่แกะถุงก่อนนะ
อ๋อ แกะถุงก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะมีซองนะครับ อ๋อ แกะถุงนี้เฉยๆนะครับผม ไม่ต้องฉีกนะอันนี้
เอาเด็ดให้น้องเทเทน้ำให้เลยเด็ด
ไม่ต้องไม่
ถุงถุงนี้ไม่ต้องฉีก
เทเลยเหรอ
เอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องผูก เดี๋ยวเราจะทำให้ดูเลยนะ
พี่ดึงนะพี่ดึง
ใส่ยังไง
อ่ะยกยกยก
นั่นหน่อย
ยกนี่ออกก่อนนะ
ถ้วยขาขึ้นอ่ะ
โบ๊ะ
ไม่ต้องเยอะนะ
อ่ะ ดูนะ
ขอบล่างเขาบอก
ขอบ
ขอบล่าง แค่ขอบล่าง อ๋อ ขอบวงกลมล่างนะครับผม
อืม
อ่ะวางไป
วาง โบ๊ะ ปิดฝา
เอา
ฝาอยู่ไหนเอ่ย
เอา
เครื่องปรุงนี่จะปรุงเลยหรือจะ
อ่ะ ปรุงมาเลยก็ได้ เป็นแบบน้ำดำด้วยครับ
ไม่นมใส่น้ำ
อันนี้ผมเลือกเป็นชาบู
เอาน้ำซุปยังไม่ได้ใส่
อ่าน้ำซุปใส่ข้างบน
อ๋อ ใส่ซุปน้ำส้มอีกที
น้ำซุป
น้ำซุปอะไรอ่ะ น้ำซุปคือน้ำเปล่าเหรอ
น้ำเปล่าธรรมดา
อ๋อ คือใส่น้ำเปล่าข้างบนอีกทีนึง โบ๊ะ โอเค
ฝาปิด
ปิดฝา
ยังไงต่อ ปิดฝา
ปิดยังไงวะปิดอันนี้
อ่ะ
อ่า ปิดฝาแล้ว
มันมันปิดไม่สนิทอ่ะ
รอสักห้าถึงสิบนาทีเดี๋ยวจะ
ปิดมันต้องปิดให้เข้ากัน
อ่า
ฝาคนละตัว
อ่า
อ๋อ ปิดไปเลยใช่ไหมครับผม
ปิดเลย
แล้วไงต่อ
รอแล้วรอสักห้านาทีได้ไหม
มันก็จะเดือด
รอห้านาที
เนี่ยเห็นไหมควันขึ้นแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย มีเสียงแล้วมีควันแล้ว
ไฟดูเนี่ย
โอ้โห ถ่ายเห็นไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ทุกคน มันมีควันออกครับผม โอ้โห มองไม่เห็นว่าถ่ายไม่เห็น
พอจะฝากคนถ่ายหรือเปล่า
ควันจริงๆเลยอะ ควันออกจากรูเนี้ย
บอย
มีซ่อมอีกหลายถ้วย
โอ้โห
<laughs> มีไอ้ซ่อม
มีให้ซ่อม
เดี๋ยวเกลไปล้างตู้ตอนอาบน้ำที
แล้วไงเปิดได้ยัง หรือต้องรอห้านาที
ยัง
ยัง
ยังมันยังไม่
ต้องรอ
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวรอห้านาทีนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูใหม่
เออนั่นแหละ
นี่นะครับผม ควันขโมงเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดฝานะครับ
ใส่ไข่
ขอบคุณค่ะ
เปิดฝาใส่ไข่เลย
โอ้ โห อุ้ย
ใส่ไข่แล้วก็ปิดไว้อีกแป๊บนึงนะ
โอ้ ต่อไข่อีกรอบครับ อื้อหือ
แล้ว
แล้วก็ปิดอีกรอบ
ปิดอีกรอบครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผม โอ้โหควันขโมง สงสัยมากเลยว่ามันคืออะไรไอ้ถุงนั้นน่ะ มันมีเชื้ออะไรหรือเปล่าเนี่ย อืม
อื้อหืออื้อหือ
แต่มันน่าจะดีใช่ไหมครับเหมาะกับการกางเต็นท์
อื้อหืออื้อหือ
กล่องละเท่าไหร่นะ สามสิบห้าบาท
เขาเขียนว่าถุงทำความร้อนเนี่ย
อ๋อ เป็นถุงทำความร้อน คล้ายๆเหมือนถุงทำความเย็นงี้เหรอ อืม
มันต้องมีถุงร้อนขายแยกเฉยๆแน่เลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหทุกคนดู
เนอะ ถ้าเข้าไปหาซื้อแต่ถุงร้อนน่ะ
แรงเวอร์
ญี่ปุ่นมีนะ
ไม่พวกใน Shopee ก็น่าจะมีป่ะแต่เราก็เก็บถ้วยเนี่ยไว้
แรงเวอร์แรงเวอร์ แรงเวอร์
อ๋อมันก็ต้องเป็นมาม่ารสอื่นอีกนะ ก็ทำได้นะถ้าเราเก็บถ้วยไว้แล้วก็ไปซื้อไอ้ถุงร้อนอย่างเงี้ย
อื้อหือ เดี๋ยวรอกินนะครับผมว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
น่าจะถูก
ไอ้แพรบอกมันมีถุงรอเอ้ยมันมี
เอาละครับตอนนี้ผ่านมาประมาณน่าจะหลายนาทีแล้ว
ถ้วย
เมื่อกี้หลังจากใส่ไข่ไป ผมจะเปิดฝาแล้วนะครับผม ควันก็ยังไม่หมดนะ
อืม
ปึ๊บ ว้าว ดูไข่ที่ทุกคน โอ้โห ไข่มันสีสวยงามว่ะ เฮ้ย มันร้อนจริงๆอะ
ร้อน
ร้อนจี๋เลยอะ ร้อนแบบร้อนไปเลยอะ เหมือนน้ำร้อนเลยอะ โอ้โห
ฝากของ
สมราคาว่ะ อ๋อ สงสัยมันน่าจะแพงไอ้นี่ แพงที่ไอ้ตัว ตัวเครื่อง ไอ้ตัวทำร้อนใช่ไหม เออ
แผ่นเอ
แผ่นความ แผ่นที่รองทำให้ร้อนอะ เออ
มาม่าไม่เท่าไหร่หรอก
อืม แสดงว่าอันนี้สำหรับสายแคมปิ้งนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะรับประทานนะว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองชิมนะครับ อืม โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะมาทดลองชิมให้ดูเลยว่ามันอร่อยหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นรส รส
ชาบู
รสเลย
รสถ้วยร้อนชาบูน้ำดำ อื้อหือ รอเรือต้องเป็นรอเรือ เดี๋ยวนะฮะ
รำคาญเสียงว้าย
ร้อนมาก โอ้มันร้อนมากๆเลยทุกคน ร้อนแบบมันน้ำเดือดสุดๆเลย
พอไอ้กล้องสั่นคนจืดหมดหรอ
อืม อร่อยแต่มันเค็มๆอ่ะ
น้ำน้อยเลยน้ำน้อย
เค็มๆหวานๆอ่ะ อืม
เธอเธอก็
เดี๋ยวลองชิมน้ำหน่อยนะ ชาบูน้ำดำ
นั่งนี่นะ นั่งนี่นะ
อืม อร่อยหวานๆ ก็พูดง่ายๆคือ ผมว่าจริงๆข้างบนไม่มีเป็นปัญหาหรอก ถ้าเราอยากกินมาม่าอะไรก็ได้ แต่ว่าประเด็นอยู่ที่ตรงตัวทำความร้อนเนาะ อืม โอเค น่าสนใจดีครับผม โอเค เดี๋ยวไงขอตัวไปกินก่อนครับ กำลังหิวเลย โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ
อืม
เอาละครับ ตอนนี้ผม เมื่อกี้ผมกินแล้วผมก็ทำอย่างอื่น ทำให้เมีย แล้วก็มากินต่อ มันยังร้อนไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ย โอ้โห
ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปไหน
บางทีรู้สึกก็รู้สึกว่ามันร้อนไปนะ บางทีชอบกินมาม่าแบบให้มันเย็นๆบ้างนะ เออ แล้วทำไงมันจะหายเย็นวะ ไม่หายร้อนอ่ะ
อย่าเรื่องมากนะ
อืม ก็ต้องกินไปเย็นๆร้อนๆนี่นะ กินของร้อนของปลอดภัย โอเค กินต่อ
บอยก็อร่อยหอม
อันนี้เป็น รสหม่าล่านะครับผม โอ้สีสันสวยงาม
อืม อร่อยนะ
เดี๋ยวให้น้องฟางชิมดิ น้องฟางชิมดิ อร่อยปะ
ชิมเลยเดี๋ยวลูกก็ร่วง
ถูกไหมคะ
เฮ้ยหอมบอยอร่อยหอมดี
ลองชิม ลองชิม เฮ้ย มันร้อน
นี่เสร็จจะวางนี่ก็ได้
อืม
สองถุงด้วย
อ่ะ ลองชิมสิ ชิมน้ำสิ อร่อยไหม
โอ้โห
อันนี้จะเปรี้ยวๆอืม
เปรี้ยวๆเหรอคะ อืม ถูกใจไหม
เนี่ยน้องลูกชิ้นลูกเชิ้นค่ะกิน
อืม เป็นไง
อืม อันนี้เปรี้ยวๆเหมือนพวกต้มยำ
อ๋อ มันเป็นรสหม่าล่านะครับอืม
อืม อืมแต่ยังไม่ค่อย
ของของผมจะเป็นรสชาบูจะหวานๆ
ยังไม่ค่อยชาลิ้น
อ่า
แต่อันนี้จะหอมนะหอม
หอม หอมหวานเนาะ โอเค
หอมเหมือนเครื่องเทศ
ไอเกลกินไหม
หมู
โอเคครับ อันนี้เป็นสภาพหลังจากเขาทำภารกิจเสร็จแล้ว เจ้าถุงความความร้อนมันก็จะ แข็งๆอย่างนี้นะ จิ้มได้หรือเปล่าวะ
แข็ง
โอ้มันแข็งเลย ไม่รู้ข้างในเป็นอะไร ไม่เอา เราไม่ฉีกแล้วกันนะ อืม แข็งเลย แข็งโป๊กเลยครับ อืม โอเค